ความสำเร็จนะครับ มันคือวันต่อวัน ไม่ใช่ปีนี้หรือปีที่แล้ว วันนี้สิ่งที่คุณตั้งใจว่าคุณจะทำให้สำเร็จ ทำให้เสร็จหรือยัง ถ้าวันนี้ไม่สำเร็จก็ล้มเหลว ล้มเหลวทุกวัน หรือสำเร็จทุกวัน มีแค่นั้น อย่าไปฟังนะครับ อย่าไปคิดว่าความสำเร็จคือหนึ่งปี จะมีนั่น จะมีนี่ อายุ ยี่สิบห้า อายุ สามสิบ แล้วเราก็คิดว่าต้องทำอะไรเร่งรีบไปหมดเลย แต่จริงๆแล้ว วันนี้ควรจะทำอะไร ตั้งใจว่าจะทำอะไรล่ะ อ๋อ ลาออกจากงาน ลาออกจากงานแล้ว อยู่บ้านมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตอนไปทำงาน แปด ชั่วโมงอะ ทุ่มเทให้เขา แปด ชั่วโมง ถูกต้องไหม แล้วมาเป็นงานของตัวเองอยู่บ้านตรงนี้ ทุ่มเทกี่ชั่วโมงครับ เคยวางแผนไหม เคยกลัวไหม ถ้ามีความกลัวเล็กๆ มันจะมีสองสิ่ง สองสิ่งที่จะสลายความกลัวได้ คุณมีทางเลือกสองทาง ในเป้าหมายคุณนะ กลัวปุ๊บ เลิก ไม่ต้องทำ กลับไปในเซฟโซน คือไม่ต้องกลัว แล้วนั่นแหละครับ คุณจะอยู่ในความกลัวกับความกังวลไปตลอดชีวิต เพราะคุณไม่กล้าออกมา คุณก็กลัวไง อ่า เลิก ทางที่หนึ่ง ทางเลือกที่สอง ทางเลือกที่สองคือ หาความรู้หรือเรียนรู้ในสิ่งที่ไม่รู้ มันจะขจัดความกลัว เช่น ผมย้อนกลับไป ตอน เมื่อคืนเพิ่งพูดเอง อยู่ดีก็แวบเข้ามา ตอนช่วงผมบวชนะครับ ที่ตีนเขาพนมรุ้งนะครับ ผมไม่เคย คือผมไม่ใช่คน ผมไม่ได้คนจังหวัดตรงนี้ ผมอยู่กรุงเทพอยู่ในเมืองมา แล้วบวชเนี่ย ผมบวชตอนที่ในหลวงรัชกาลที่เก้า ที่เก้าท่านสิ้น ก็คือบวชตอนที่ท่านสิ้นเลย ผมจำได้ ผมนั่งร้องไห้เองนะครับ แล้วก็ไปลงไปเดินเดินเดินเข้าไปอบจ.บอกผมจะขอบวชครับ นู่นนี่นั่น เขาก็จัดงานบวชให้ เป็นงานบวชพระราชทานอะไรก็ไม่รู้ แล้วทีนี้เนี่ย เขาให้เลือกลงว่าจะไปลงที่วัดไหน ความเป้าหมายของผมจริงๆแล้วเนี่ย ผมแค่กลัว กลัวนะครับว่าเราจะเลือกทางเดินทางไหนกันแน่ แล้วเราจะ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เอ่อ เป็นช่วงที่ถึงจุดที่เราทำงาน เรามีเงิน แล้วตอนนั้นผมเปิดร้านเหล้าด้วยนะ คุณเข้าใจไหม ตอนนั้นเปิดร้านอาหารร้านเหล้ากลางคืน คุณเข้าใจไหม แล้วก็เลือกที่จะบวช ขัดแย้งไหม ขัดแย้งมาก แต่ผมกำลังตามหาอะไรบางอย่าง ถามว่าผมกลัวไหม ผมกลัว แต่ก็จับตัวเองโกนหัวเลยนะครับ แล้วก็ ตอนเลือกอยู่วัดก็มีวัดอยู่ในเมือง กับวัดอยู่นอกเมือง ผมก็ไม่รู้ว่าวัดไหน ผมบอกว่าเลือกให้ผมเลยครับ ผมไม่เลือก เขาก็บอกว่า อ๋อ ไปอยู่เลยไกลๆ เพราะไม่มีใครเลือกอยู่เลย ผมก็ไปเลือกอยู่ แล้วหลังจากนั้นผมก็ไม่กลัว แล้วมันก็ทำให้เราฝึกสมาธิ แล้ววัดตรงนั้นก็เป็นสายปฏิบัติ แล้วคนที่บวชกับผมบางคนก็ตั้งใจบ้าง ไม่ตั้งใจบ้าง เราก็จะไม่พูดถึงคนอื่น แต่เราจะบอกว่าความกลัวของเรา ผมได้ผ่านเป้าหมายของผมละ มันทำให้เราอะไร เก่งขึ้นดีขึ้น ผมไปเรียนรู้ในสิ่งที่เราไม่เคยทำ ก็แค่เรียนรู้ แต่ถามว่าถ้าผมยังกลัวในเรื่องบางเรื่องที่ผมไม่เข้าใจ เช่น ศาสนา เช่น จิตใจ จิตสำนึกการนั่งสมาธิ ถ้าผมกลัว ผมกังวล ผมไม่รู้เรื่องอะไร แล้วก็ไม่เอา ไม่อยากรู้ ไม่อยากรู้ แล้วก็มาหลงในวัตถุ หลงนู่น หลงนี่ แล้วก็คิดว่ามันคือการแข่งขัน จริงๆแล้วเราไม่ใช่การแข่งขันนะครับ มันคือการที่เราอยากจะทำอะไรอะ เราอยากเติบโตในแบบของเรา จริงไหม สาเหตุที่เราเมื่อตอนต้นต้นไลฟ์ผมบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนมีเป้าหมายว่าอยากได้อะไร อยากมีงานใหม่ อยากมีความสัมพันธ์ใหม่ อยากมีมือถือใหม่ อยากมีรถใหม่ อยากมีบ้านใหม่ อยากมีนู่นนี่นั่น ไม่ใช่เราโลภ อย่าเข้าใจผิด เราแค่อยากเติบโต เพราะตั้งแต่เล็กจนโตเราเติบโตมาตลอด พอเรามาถึงช่วงกลางคนอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกอะไรคือการเติบโตของเรากันแน่ นั่นแหละครับที่ผมหาแล้วผมก็เอ้ยค่อยๆเจอ แล้วก็มาเผยมาบอกในเรื่องของกฎแรงดึงดูด ว่าจริงๆแล้วคุณจะดึงดูดอะไรไม่ได้ จนกว่าคุณจะเติบโต และเป้าหมายของคุณ กลับมาที่เป้าหมายละ กลับมาที่เป้าหมายละ เมื่อกี้พา พาออกไปลึกนิดนึง <laughs> พาออกไปลึกแต่ลึกเนี่ยคีย์สำคัญนั่นน่ะ <laughs> และเป้าหมายของคุณ และเป้าหมายของคุณ ถ้ามันมีความกลัวอย่างเช่นนักเรียนผมอะพี่โบ อยู่นอร์เวย์ จะไม่ทำงานประจำ อ่า จะออกมาทำธุรกิจเอง คุณว่าเขากลัวไหม กลัว คุณว่าคนอื่นกลัวไหม กลัว แต่วันที่เขาทำสำเร็จ คนอื่นจะบอกว่า ว้าว เก่งจัง ซึ่งจริงๆแล้วเขาก็จะบอกว่า เธอก็ทำได้นะ เธอเองก็เป็นแบบฉันได้นะ ถ้าเธอไม่กลัว เข้าใจไหม ขจัดความกลัวด้วยการเดินเข้าไปหามัน เรียนรู้มัน อืม ปรารถนาเติบโตในแบบของเราถูกต้องครับ อืม เพราะฉะนั้นถ้าเราเริ่มรู้สึกกลัว มันมีสองทางเลือกครับ กลับไปอยู่ในที่ที่ไม่กลัว กับเดินเข้าไปหามัน แล้วถ้าคุณกลัวสิ่งที่คุณกลัวนะ เช่นไม่เอาแบบกลัวไวรัสกลัวคนมาฆ่าเราไม่ต้องเดินไปให้เขามาฆ่าเรานะครับไม่ใช่อย่างนั้นนะ มันอยู่ข้างในความกลัวมันอยู่ข้างในเรา นะครับ ก็จัดการมันซะนี่คือส่วนผสมนะครับความกลัวต่อเป้าหมาย นะครับถ้าเป้าหมายคุณไม่กลัวแสดงว่าคุณกำลังหลอกตัวเองอยู่ แต่ถ้าคุณเริ่มกลัวในเป้าหมายตัวเองนะครับ แสดงว่าคุณกำลังจริงใจแล้ว เพราะเมื่อคุณเติบโต นึกถึงวันที่เราเป็นเด็ก ตอนเราอยู่อนุบาล ตอนเราอยู่อนุบาลแล้วเรากำลังจะขึ้นป หนึ่ง สาเหตุที่เรานี่เรามีความกังวลกับความกลัวเล็กๆที่โรงเรียน ว่ามันโรงเรียนมันน่ากลัวโรงเรียนมันอย่างนั้นอย่างนี้ แต่จริงๆแล้วมันคือการเรียนรู้เติบโตพอเราชินปุ๊บมันก็ทำไปเรื่อยๆก็เรียนไปเรื่อยๆ เวลาคุณไปที่ทำงานใหม่ก็มีความกังวลนิดๆเหมือนกันว่าจะเจอคนแบบไหนรูปแบบไหน ไม่ว่าคุณจะทำงานแบบไหนเป้าหมายแบบไหนอยากได้อะไรคุณต้องอยู่ในความกลัวกับกังวลนี้อยู่แล้ว แต่แน่นอนครับถ้าคุณครอบครองเป้าหมายของตัวเองได้ คุณก็จะใช้ประโยชน์จากความกลัวตรงนี้แหละ เปลี่ยนมันให้เป็นความรู้เพิ่มขึ้นเติบโตมากขึ้น นะครับไม่อย่างนั้น เราก็จะไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนเป้าหมายของเราจะเป็นเพียงแค่ความอยากประสบความสำเร็จในชีวิตแต่ประสบอะไรล่ะ ยังไม่รู้เลยใช่ไหมเพราะมันไม่ชัดเจนไง เพราะฉะนั้นถามตัวเองก่อนซิว่าวันนี้เป้าของเราเนี่ยเช่น อยากมีบ้านสักหลังหนึ่งเนี่ยกลัวไหม อืมกลัวยัง ถ้ากลัวก็จัดการมัน เดินไปหาความรู้เพิ่มเดินไปหาอะไรเพิ่ม ถ้ายังไม่กลัวแสดงว่าบ้านหลังนี้มันยังไม่ทำให้คุณรู้สึกกลัวพอ มันยังไม่ทำให้คุณรู้สึกกระตือรือร้นมากพอมันไม่มันยังไม่ทำให้คุณรู้สึกอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองมากพอ จริงไหม ผมบอกก่อนนะว่าผมมา บอกเรื่องพวกนี้ ผมกลัวนะ ผมกังวลนะ ว่า มันอาจจะไม่มีคนเชื่อถือผมก็ได้ เพราะผมไม่ได้มีหนวดมีเคราหรือมีอายุเยอะมานั่งบอกเหมือนปรมาจารย์ ใช่ไหม แต่ผมก็คิดว่า สิ่งที่ผมกลัวกับผมกังวลอ่ะมันเทียบไม่ได้เลยกับสิ่งที่นักเรียน เขาต้องการจากผม คุณรู้ไหมว่าคนที่เรียนกับผมเขาเปลี่ยนชีวิตตัวเอง บางคนเปลี่ยนชีวิตตัวเองและครอบครัว มันก็ทำให้ผมนึกย้อนกลับไปนี่แหละเป้าหมายของผมคือวันที่ผมมืดแปดด้านแล้วผมก็ไปลองผิดตรงนั้นลองถูกตรงนี้ลองนั่นแล้วก็มานั่งเขียนเอาเองว่าแบบนี้ผิดนะแบบนี้ถูกนะนั่งลิสต์มา กว่าจะมาเป็นหลักสูตรหลักสูตรหนึ่ง ที่ทุ่นเวลาสิบห้าปี อ่า เพราะผมใช้เวลาประมาณนั้นนะ แล้วก็มาสอนเขาย่อยๆ นั่นแหละมันทำให้เรารู้สึกว่าถ้ามีคนมาบอกเราแบบนี้ แล้วเราได้วิธีลัดแบบนี้ เฮ้ย มันคงง่ายกว่านี้ มันคงดี มันคงดีไม่ใช่น้อยนะ อืม มันเลยทำให้ผมขจัดความกลัว แล้วก็หน้าด้านมากดกล้องจึ๊ก มาเปิด แล้วผมก็ได้เจออะไร กัลยาณมิตร คนที่มาดูที่รักเรา นักเรียนที่มาเรียนที่จริงใจ ที่มาเจอกันเมื่อคืนใช่ไหมในซูมที่ คือทุกคนก็มีความจริงใจ มีความรัก มีความ เขาเรียกว่าสบายใจ ซึ่ง ต้องบอกก่อนว่า อืม คนเราเนี่ย จะกล้าที่จะเปลี่ยน ชีวิตตัวเอง หรือกล้าที่จะทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่กว่าตัวเองได้ ตัวเองต้องเต็มก่อน นะครับ ผมเลือกที่จะมาแชร์หรือมาบอกหรือมาสอนอะไรพวกนี้ ผมเพราะผมมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเอง